อืมเงี้ยว
คือแบบไม่ตื่นกันไง
<laughs> พี่บอลไม่ต้องแกล้งก็ตื่นแล้วจ้า กำลังจะเดินไปแกล้ง
บัดดี้เป็นอะไร
ตื่นเลยทีเดียวเชียว
ง่วงครับ
ทำไมบัดดี้ตาแดงอะคะ บัดดี้อ้วนขึ้นหรือเปล่า
ร้องไห้ครับ ถามตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนชูก้าเลยนอน
พี่แสนอกหัก
อืม
บัดดี้ให้เลือกแล้วอยู่กับปั่มกับอยู่กับเกมเลือกอยู่กับใคร
ครับ
พี่พี่บอสตอบไปเลยอย่าได้เกรงใจ
บัดดี้เลือกอยู่กับใคร
ใครก็ได้ครับ
ระหว่างอาร์ฟกับเกมกับปั่มเลือกอยู่กับใคร
อามครับ
ครับ
บัดดี
กินยัง้อ่ะ
กินแล้ว
จะกินแล้วจ้า
พี่น้ำแข็งกินยัง
มีน้ำแข็งอยู่ในห้องน้ำ
ยัง
รอให้น้ำแข็งก็
ทำไมบัดดี้ไม่โกนหนวดอ่ะ
ยังไม่ยาว
ดูของนอน
ช่วยตุด ตุดมากค่ะ
ไม่อยากมีบ้านแล้วแบบข้างนอกเป็นสวนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มีกระจกเงี้ยแล้วก็แบบเป็นเบาะติดกระจกแล้วก็แบบโอ้แบบเปิดออกไปเห็นทะเล
ไปซื้อกันไหม เราไปซื้อบ้านกันไหมปั่มอยู่กัน
โอ้ยเขาจะไปอยู่วิดดอมแกไปอยู่เขาไหม
กะ เออจ้า แกไปอยู่กันมาล่ะอยู่กับนิวอยู่กับอยู่กันสามคน
ไปพวกเราสามคนคาโบนาร่าเปิดบ้านคาโบนาร่าแล้วตั้งชื่อบ้านเลย
แล้วก็ อยู่อยู่ อยู่อยู่ที่แบบพวกต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วก็
อยู่ชายทะเล
เออแล้วก็เวลาหิวก็ไปกินอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ริมทะเลอ่ะ ออกมาก็แบบนั่งแบบเป็นชายหาดส่วนตัว
จ้า
ถามว่า
มีตังค์หรือเปล่า
มีตังไหมก็ตอบว่าไม่มี
ไม่มี ปั๊ม ช่วยตื่น
พี่ปอนอนดิแบบ
ปอกินยัง
พี่ปอแบบไม่มีตูดเลยอะ
ไอ้ปอกินยัง
ยังค่ะยังไม่มีใครกินเลยครับ
กินไปสองคนเองเหรอ
หนูก็ยังไม่ได้กินครับ
อ้าวเหรอ
บัดดี้ทำไมบัดดี้ไม่ตื่นอ่ะบัดดี้
อืม ง่วง
ไม่รักบัดดี้แล้วนะ
ครับ
เคยแคร์ไหมเนี่ย
ถามว่าพี่บอสเขาสนใจไหมก็ตอบว่าไม่สน
ไม่สน ทำไมบัดดี้ไม่สนใจเก็บเลยอ่ะเก็บงอนแล้วนะ
อืม
มีการยักหน้าเลย บัดดี
แปลให้ได้ว่าเรื่องของหมอ
้ บัดดี้จริงไหมที่ปั่มพูด ไม่
อืม
จริง
จริง
จริงจริงพยักหน้า เมื่อกี้พยักหน้าไม่ได้ส่ายหัว พี่บอสโคตรเรียบร้อยว่ะ
บัด
ต่อไปนี้จะพูดแบบพี่บอส ค่ะ มีใครกินหรือยังอะคะ
อืม
พี่ต้นเคยบอกว่าอะไรป่ะพี่ต้นไม่แก้แค่ขี้มูก
เหรอคะ
พี่ต้นไม่กล้าแค่พี่ต้นต้องไปแค่ในห้องน้ำพูดจริงๆ
เหรอคะ ค่ะ
บัดดี้คิดถึงอาร์ฟไหม
อืม
ไอ้ปั่ม
ทำแบบพี่บอย อยู่ดีๆก็
อืม
ตลกมากบางทีพี่บอยก็โคตรฮาแบบนั่งนั่งอยู่อย่างเงี้ยคนอื่นเขานั่งคุยกันพี่บอยก็ แล้วก็หายไปสามชาติแล้วก็กลับมาใหม่
บัดดี้เป็นอย่างนั้นจริงเหรอถ้าเป็นอย่างนั้นเกมไม่ครบนะ
ตลกอะ
เราเล่นบัดดี้ยังไงเก็บรักบัดดี้ที่หนึ่งในใจเสมอนะ
อ่า
แล้วก็นั่งนั่งอยู่ก็ต้องอย่างงี้ ตึ๊ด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 ดึ๊ดดึ๊ด
เอ้ยชอบชอบทั้งวันเลย นอนกัน
จริงไหม